สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่ห้าร้อยสิบเก้านะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ นี่ครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ พระมีทั้งพระใหม่พระเก่านะครับ พระเกจิพระกุนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับ เป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่านะครับ มีมวลสารเต็มเลยนะครับ นี่ครับ เป็นเม็ดๆก้อนๆนะครับ นี่ครับ อันนี้แปลกๆนะครับ ไม่เหมือนองค์อื่นครับ ด้านหลังคล้ายๆเป็น เป็น เป็นหลังแบบนะครับ คล้ายๆว่ามีสมเด็จมากดอีกครั้งนึงนะครับนะครับ เป็นเนื้อ ผงครับ ด้านหลังก็เป็นรูปสมเด็จครับ มวลสารเป็นเม็ดๆเต็มเลยนะครับ เป็นเม็ดก้อนๆนะครับ หมายเลขสองนะครับ เป็นสมเด็จวัดเกตครับ พิมพ์วัดเกตนะครับ พิมพ์วัดเกตนะครับ สภาพสวยนะครับ หมายเลขสามนะครับ เป็นสมเด็จคล้ายๆพิมพ์ฐานแซมนะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับ เก่าสวยนะครับ สมเด็จหมายเลขสามครับ ออกจะเหลืองๆนะครับ หมายเลขสี่นะครับ เป็นสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ คมชัดลึกนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนนทบุรีนะครับ อักขระยันต์ชัดเลยนะครับ ติดชัดนะครับตรงนี้ หมายเลขห้านะครับ เป็น สมเด็จวัดคลองขอมนะครับ หลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ เนื้อสีขาวนะครับ สมเด็จวัดคลองขอมหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็น เหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ เหรียญหลวงปู่ไข่ในอันปากก้านะครับปีสองพันห้าร้อยสองนะครับ สวยคมๆเลยนะครับเหรียญหลวงปู่ไข่ในอันปากก้า สองพันห้าร้อยสองครับ นี่นะครับ คมชัดเลยนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็น ร่วงหลังลิ่มนะครับนะครับเป็นเนื้อตะกั่วเก่านะครับ กั่วเก่าแห้งๆซีดๆเลยนะครับ ร่วงหลังลิ่มนะครับนะครับ ตะกั่วหล่อนะครับพระหล่อนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นมเหสวนหลวงพ่อโบ้ยนะครับ เป็นพระมเหสวนหลวงพ่อโบ้ยนะครับ เนื้อทองผสมนะครับหมายเลขแปดนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อบุญนะครับหลวงพ่อบุญนะครับ เป็นสมเด็จหลวงพ่อบุญวัดกลางบางแก้วนะครับเป็นเนื้อผงยานะครับเป็นเนื้อผงนะครับ หลวงพ่อบุญวัดกลางบางแก้วนะครับสมเด็จนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นเหรียญนั่งพานนะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับเป็นเหรียญนั่งพานนะครับ นั่งพานนะครับหลวงพ่อรวยปีสามเก้านะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็น พระปิดตาหลังแบบนะครับ พระปิดตาหลังแบบนะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขสิบสองก็เป็นพระปิดตานะครับเป็นเนื้อผงนะครับ ด้านหน้านะครับทาทองนะครับปิดทองนะครับทาทองนะครับหลังแบบเหมือนกันนะครับ เป็นพระเนื้อผงหลังแบบนะครับ ด้านหน้านี่ก็ ทาทองนะครับ ในสิบสามนะครับเป็น หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแต่นะครับเนี่ยครับเป็นเนื้อทองแดง เป็นเนื้อออกสีทองแดงนะครับ จะเป็นโลหะผสมนะครับนะครับ ตื้นแต่คมชัดนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะครับ วัดสวนขันนะครับ ออกวัดจันดีนะครับ เนี่ยที่เลิกงานวางศิลาฤกษ์นะครับน้ำตกน้ำตกพลิ้วนะครับจังหวัดจันทบุรีนะครับ เหรียญสภาพใช้นะครับพ่อท่านคล้ายนะครับ ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ ทันหลวงพ่อปลุกเสกครับพ่อท่านคล้ายนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็น พระมเหสวนวัดโพนะครับ สงขลานะครับสองสี่กว่านะครับ สองสี่แปดสี่นะครับพระมเหสวนนะครับ มเหสวนเมืองใต้วัดโพนะครับสองสี่แปดสี่นะครับวัดโพนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับเนี่ยเป็นพระ สวนกันไปสวนกันมาเหมือนกันนะครับสวนกลับนะครับเนี่ยครับ มเหสวนวัดโพสงขลานะครับหมายเลขสิบหกนะครับเป็น หลวงพ่อเงินนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินเนื้อทองผสมนะครับ เงินเนื้อทองผสมนะครับหมายเลขสิบหกนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ทองผสมเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นอาจารย์ชุ่มสร้างนะครับก้นเป็นชอช้างนะครับ หลวงพ่อเงินอาจารย์ชุ่มสร้างนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นพระเปิมนะครับนะครับสภาพใช้นะครับ มันจะเลี่ยมเปิดหน้านะครับนะครับด้านหน้าจะสึกแล้วก็มองเห็น มีแร่ดอกมะขามครับหมายเลขสิบหก โพนะครับใบโพนี่ชัดเจนเลยนะครับ เป็น เป็นใบใบใบแบบเป็น เด้ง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 ขึ้นมาเลยนะครับนี่ครับเหมือนเป็น โพจริงๆเลยครับนะครับ คมชัดนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ เก่านะครับแห้งๆเลยนะครับ เก่าแห้งเลยนะครับรอยปิดทองหน่อยๆครับทองมานะครับ ยี่สิบนะครับเป็นพระนางพญานะครับ พิมพ์คล้ายๆนางพญานะครับ เก่านะครับ มีมีคราบผุคราบดินอยู่นะครับตรงนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เป็นหล่อเป็นแบบสองหน้านะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับอันนี้หล่อเป็นสองหน้านะครับ ยี่สิบสองครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุภารุ่นแรกนะครับ เหรียญหลวงพ่อสุภารุ่นแรกนะครับภูเก็ตนะครับ หลวงปู่สุภานะครับศิษย์หลวงปู่สุขนะครับ ด้านหลังเป็นยันนะครับ เหรียญหลวงปู่สุภานะครับรุ่นแรกนะครับ ศิษย์หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ เป็นล็อกเก็ตนะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่เอี่ยม วัดหนังนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็น หลวงพ่อเชื้อนะครับพระผงหลวงพ่อเชื้อนะครับ พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับ พระผงหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อหอมนะครับ หลวงพ่อหอมวัดชากหมากนะครับระยองนะครับเป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อหอมวัดชากหมาก จังหวัดระยองครับรุ่นแรกนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็น สมเด็จหลวงพ่อแดงนะครับสมเด็จหลวงพ่อแดงวัดเขาบ้านอิฐนะครับ สมเด็จหลวงพ่อแดงวัดเขาบ้านอิฐนะครับยี่สิบเจ็ดนะครับเป็น หลวงปู่สุขนะครับ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับนี่ครับ มีตะไบนะครับเป็นเหรียญหล่อมีหูในตัวนะครับนะครับ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับเก่านะครับ สภาพนี่ ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ยี่แปดนะครับเป็นชินราชนะครับหล่อโบราณนะครับ เป็นชินราชหล่อโบราณนะครับ เป็นชินราชเนื้อทองผสมหล่อโบราณนะครับไม่ต่อโค้ดนะครับนะครับเป็นพิมพ์อินโดจีนนะครับนะครับ ไปหมายเลขยี่สิบเก้านะครับเป็น สมเด็จเนื้อดินนะครับ หลังรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ สมเด็จเนื้อดินหลังรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะครับหมายเลขยี่สิบเก้านะครับ หมายเลขสามสิบนะครับ เป็นปกพม่านะครับ เป็นปกโคศิลปะพม่านะครับ พระกู่นะครับเนี่ยครับดูครับดิน คราบดินคราบอะไรนี่ติดฝังแน่นเลยครับ ปกโพนะครับ ศิลปะพม่าเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นศิลปะพม่านะครับ นะครับ ปกโพศิลปะพม่าครับ เนื้อตะกั่วองค์ใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่ครับสนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับค้นค้นพระนะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ที่ก่อนนะครับสวัสดีครับ